มีอยู่2 point นะ เรื่องที่1ก็คือเรื่องของงบ แล้วก็อีกเรื่องนึงผมว่าอาจจะยังไม่ได้มีใครพูดเรื่องนี้นะ แต่ขออนุญาตมองข้ามช็อตเลย ผมว่าอุตสาหกรรม Out of Home Media นะกำลังเกิดการ change ครั้งใหญ่ ที่ผู้ประกอบการกำลังจะยิ้มแฉ่งเลยล่ะ เตรียมดูได้เลยนะครับ ไปดูอันแรกก่อนเรื่องของงบนะครับ ก็คาดว่างบไตรมาส 4 เนี่ยจะออกมากำไร 219 ล้านบาทนะครับ ก็โต 26% จากไตรมาส 3 แล้วก็ 120% จากปีที่แล้วนะครับ ก็มุมมองไม่ได้เปลี่ยนไปนะ ก็เป็นไปตามที่เราแล้วก็ตลาดมองว่ามันกำลังดีขึ้นเรื่อยๆ และไตรมาส 4 จะเป็นไตรมาสที่ดีที่สุดนะครับ ก็ทำให้ภาพทั้งปีเนี่ยกำไรน่าจะจบกันอยู่ที่ประมาณสัก 657 ล้านบาท ก็เป็นการ turnaround จากขาดทุนปีที่แล้ว 24 ล้าน มาเป็นกำไรปี 65 ที่ 657 ล้านบาทนะครับ แต่จริงๆกำไรปี 65 เนี่ยอาจจะต่ำกว่าประมาณการเราไปนิดหน่อยนะ ประมาณสัก 8% หลักๆคือจริงๆไตรมาส 4 เนี่ยจริงๆ 219 อ่ะนะว่าจริงๆมันจะดีกว่านี้มากนะ คือมันไปติดอยู่นิดนึง คือเขาไปโดนขึ้นค่าไฟ ค่าไฟเนี่ยโดนกันทุกป้ายนะครับ ซึ่งค่าไฟเนี่ยคิดเป็นประมาณสัก 5% ของต้นทุนขายนะครับ มันก็มากวนเรื่องของกำไร อันที่2คือถ้าใครจำได้ช่วงท้ายปีเนี่ย PLANB จะลุยหนักมากเลยเรื่องของกิจกรรมการชกมวยนะครับ บัวขงบัวขาวนะ ก็มีอีเวนต์ค่อนข้างเยอะ ซึ่งไอ้ธุรกิจเนี่ยไม่ขาดทุนนะ แต่ gross profit margin มันบาง มันยังบางอยู่ในจุดเริ่มต้น มันก็เลยทำให้ gross profit margin อ่ะมันไม่เร่งขึ้นมาเหมือนกับรายได้ที่พุ่งขึ้นมา 2,000 คือถ้าเกิดว่าเร่งขึ้นมาได้ระดับสัก 27-28% นะ กำไรไตรมาส 4 จะสวยมาก แต่แค่เนี้ยก็ถือว่างดงามตามท้องเรื่องแล้วนะครับ มันเรื่องของงบไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่าเรื่องที่2เนี่ยผมว่าเป็นเรื่องสำคัญที่อยากจะเล่าให้เพื่อนฟังคือผมกำลังเห็นภาพว่าอุตสาหกรรมโฆษณาบ้านเราเนี่ยกำลังมีการเปลี่ยนไปอย่างมีนัยสำคัญนะครับ เมื่อวานน่ะผมได้คุยกับทางผู้บริหารตอนเย็นนะว่าปีนี้จะมีลงทุนใหญ่อีกไหม เพราะว่าปีที่แล้วอ่ะ PLANB มีการลงทุนก้อนใหญ่ไปก็คือไปซื้อป้ายจากบริษัทที่ชื่อว่า Aqua Ad เพื่อนๆจำได้ไหม Aqua Ad ป้ายของ Aqua Ad เข้ามาตอน 1 เมษายนนะครับ ก็ได้ capacity เพิ่มมาอีก 1,000 ล้าน เลยทำให้ทั้งปีเนี่ยตอนนี้ capacity ในการให้โฆษณาของ PLANB ได้นะปีละ 9,100 ล้าน สูงสุดเป็นอันดับ 1 ของประเทศ ซึ่งอันนี้เป็นการลงทุนในปี 65 ผมก็ถามต่อแล้วปี 66 พี่จะลงทุนเพิ่มไหม คำตอบที่ได้จาก PLANB น่าสนใจมากคือไม่แล้วครับ พอแล้วครับ เราได้ป้ายเยอะขึ้นแล้ว เราก็กลับมานั่งคิดว่า เฮ้ย มันมี point นะ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆดูกราฟด้านซ้ายน่ะจะสังเกตว่าอัตราการใช้ป้ายน่ะมันเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ไตรมาส 4 เนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ 68% จนถึง 70% ละ ซึ่งถือว่าสูงมากนะ คือพูดง่ายๆว่ามีป้าย100อันน่ะ มีคนโฆษณาอยู่สัก70ป้ายน่ะ คือป้ายมันเกือบเต็มแล้วไง คราวนี้ประเด็นมันอยู่ที่ว่า PLANB ซึ่งเป็นเบอร์1ของประเทศ Market Share 65% ของประเทศ บอกว่าไม่เพิ่ม capacity ละ แปลว่าในภาคอุตสาหกรรมตีความได้เลยว่ามันก็จะไม่เพิ่ม กระมังมันจะเป็นใบเท่าเดิม แต่ว่า demand หรือความต้องการใช้สื่อมันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องไงอาจารย์เพชร กราฟเนี่ยผมเอามาให้ดูนะครับ แท่งสีส้มอ่ะคือ capacity นะครับ เห็นไหมเนี่ยเพิ่มขึ้นเพราะซื้อ Aqua Ad นะครับ แต่รายได้เห็นไหมไต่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 ขึ้นมาเรื่อยๆเพื่อนๆจะสังเกตว่าในไตรมาส4เนี่ย gap ระหว่าง capacity กับรายได้มันบางเข้าไปเรื่อยๆแล้ว นี่แค่ไตรมาส4นะอาจารย์เพชร เพราะอะไร
ครับ
จีนยังไม่มา ทัวร์ยังไม่มา เศรษฐกิจยังไม่ฟื้น pent up demand รอเข้าอยู่ เพราะฉะนั้นผมกำลังมีความกังวลว่าในอุตสาหกรรมสื่อ out of home media ในปีนี้เนี่ยมันจะเป็นปีที่ supply คืออุปทานป้ายอ่ะมันอยู่ที่เดิมไม่เปลี่ยนแปลง
อืม
แต่ demand มันจะมาแบบทะลักทลาย แล้วมันจะมีพวก pent up demand ที่เราเห็นในหลาย ๆ อุตสาหกรรมใช่ไหมโรงพยาบาลจะมี
ครับ
pent up demand เลย ท่องเที่ยวยังมี pent up demand เลย สื่อโฆษณาผมว่ามันควรจะต้องมี pent up demand ด้วย เพราะฉะนั้น capacity เท่าเดิม supply เท่าเดิม แต่ demand พุ่งทะยานแบบเนี้ยผมว่าปีนี้จะเป็นปีที่ผู้ประกอบการสื่อโดยเฉพาะ PLANB เบอร์หนึ่งของประเทศอ่ะอยู่ใน position ที่ได้เปรียบมาก bargaining power มหาศาลอ่ะกระดิกเพิ่มราคานิดนึงเนี่ยกำไรเนี่ยพุ่งทะยานเลยนะ ย้ำนะ ตอนนี้บริษัทยังไม่ได้ขึ้นราคานะ แต่ผมกำลังตีโจทย์ให้เพื่อนดูว่า ภาพอุตสาหกรรมปีเนี้ยมันจะเป็นปีที่ผู้ประกอบการได้เปรียบมาก แล้วถ้าเกิดว่า demand มาจริง pent up demand มา ช่วงครึ่งปีหลังนะอาจจะเห็นนะ อาจจะเห็น ซึ่งบริษัทชอบอยู่แล้ว ซึ่งไอ้ธุรกิจประเภทนี้มันเป็นธุรกิจที่เรียกว่า high operating leverage คือการมีสินทรัพย์เยอะๆ ค่าใช้จ่ายมีแค่ค่าไฟ ค่าเสื่อมราคา เหมือนสนามบินดอนเมืองอ่ะ ค่าใช้จ่ายคงที่มันอยู่แค่เนี้ย ถ้ารายได้มันแซงค่าใช้จ่ายมาปุ๊บกำไรทันที เพราะงั้นยิ่งรายได้เยอะหรือปรับราคาขึ้นปั๊บเนี่ย มันลงกำไรทันทีไง เนี่ยนี่คือข้อดีของบริษัทที่ทำแบบเนี้ย high operating leverage ฉะนั้นตัวเนี้ยโอเคผมว่าใครที่ตามพวกเรามาตั้งแต่ข้างล่างนะ จริงๆผมยังรู้สึกว่ามันยังน่าจะไปได้อีกนะ ถ้าอุตสาหกรรมมันมาอย่างที่เราคิดนะ โอกาสที่เราจะเห็นเซอร์ไพรส์ของกำไรในปีนี้เนี่ย ผมว่ามีความเป็นไปได้สูง อีกนิดนึงในเชิงของตัวเลขเล่าให้ฟังนะครับ ก่อนโควิดจะบุกอาจารย์เพชรตอนปี 2016 ถึง 2019 ก่อนที่โควิดจะบุกอะ Gross Profit Margin ที่ PLANB ทำได้นะ ตอนนั้นนะ 34% นะครับ คราวนี้พอโควิดบุกปุ๊บนะครับ ปี 2022 เนี่ย Gross Profit Margin เริ่มฟื้นขึ้นมาเป็น 27% ปีนี้ปี 2023 นะเราทำไปที่ 30%แล้วถ้าบนสถานการณ์ที่อุตสาหกรรมมันกำลังเปลี่ยนไปแบบเนี้ยนะครับ demand กำลัง ไล่ supply อาจจะทัน supply จะ tight โอกาสที่ราคามันจะขยับขึ้นมีผมว่าไอ้30เนี่ยก็มีสิทธิ์กระดิกขึ้นได้อีกนะ ลองไปดูในช่วงครึ่งปีหลังปีนี้ถ้ามันเกิดแบบนี้จริงๆเนี่ย เพราะ 34% มันยังทำมาแล้วเลย น่าติดตามเพราะงั้นใครที่มีอยู่ผมว่าถ้าต้นทุนไม่ได้สูงมากนะผมว่าลองวัดใจถือไปอีกนิดนึงนะผมคิดว่า มีสนุกอะปีนี้สำหรับตัวของ PLANB นะครับส่วนแนวต้านตอนนี้อยู่ที่9บาทก็จ่อเบรกละเดี๋ยวไปรอลุ้นกันสุดท้ายนะครับเรื่องของราคาเหมาะสมนะครับไอ้9.60 บาทที่น้าเล่าให้ฟังหลายๆครั้งน่ะมันเป็นราคาเหมาะสมของปี 2565 นะครับตอนนี้ปี 66 ละเราก็ต้อง roll over ไปประมาณการยังไม่ได้เปลี่ยนนะปีนี้คาดว่ากำไรจะ new high ที่983นะครับแล้วก็ roll over ราคาเหมาะสมไปปี 66 ก็ขยับขึ้นมาจาก9.60 บาทเป็น 10.70 บาทก็มี upside อีก 23% มีอยู่ต้นทุนไม่แพงลอง run ดูผมว่าน่าจะได้อะไรแบบเป็นกอบเป็นกำนะส่วนใครที่ยังไม่มีนะครับผมคิดว่าราคาหุ้นก็อยู่ในโซนที่เรียกว่าจ่อละนะครับเมื่อวานย่อมาเริ่มกระดิกเก็บได้ช่วงนี้ยังพอได้อยู่ฝากไว้ประมาณนี้ครับอาจารย์เพชร
วันนี้2ตัวเน้นกับฝั่งของตัวแนวโน้มของผลประกอบการที่น่าจะโดดเด่นทั้ง quarter 4แล้วก็ปี66เนาะ